มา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 
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็พาเด็กหญิงมุกดานะคะ พาเด็กหญิงมุกดา
เอาไว้ก่อน
มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะได้เมตตานะคะ
เออว่างถิ่มเลย
ส่ง ส่งอะไรนะ ส่งแมสนะคะ ส่งแมสมาให้นะคะ ก็ ส่งมาทางครอบครัวน้องโอปอนะคะ ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่ก็ได้พา น้องมุกดานะคะ เอาแมสไปแจกให้นะคะ ให้กับครอบครัวเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ ต้องขอบคุณพี่ออมากๆเลยนะคะ ที่ส่ง แมสนะคะ มาให้ ครอบครัวน้องช้างนะคะ ชาวช้างสวนช้างไทยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขาก่อน ส่งไอ้ทิศเขียวกัน
โอ้ยหมาแหม
ท่านท่านมากับสร้าง
หมาตามกัน
ท่านเรียกกันไว้ท่าน สร้างที่เล่นมาท่าน
ฟาร์มช้างอยู่ข้างหลังลูก ตอนนี้เราจะพา น้องมุกดานะคะ เอา แมสนะคะมาให้ คุณยายคำมูลนะคะ คุณยายคำมูลนะคะ ก็ขอบคุณพี่ออมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาชาวช้างนะคะ ช่วยเหลือน้องช้างตกงานนะคะ อยู่ที่พัทยานะคะเจอพ่อควานอ้าวคือทิมไว้ลูก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้ยมา มาเดี๋ยว
ไปไปให้หอดเฮี้ยนเขา นะคะ ก็ขอให้พี่ออนะคะ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ อันนั้นอันนั้นของของยายน้อย ชุดเอียงชุดเอียงดึงดึงชุดเนี่ย
เอาของมาให้มาเอาเอา
ชุดเอียงไหมอาจารย์น้องเจ้าดึงให้คอยเนี่ย
เอามันคิดยัง
ก็ยังมา
มันสิขาด
ดึงมาเนี่ย
โอ้ย อันนี้หาง
มัดให้บ่เน่น
มา
ลูกสาวลาคอยชุดกระซิ
เดี๋ยวมา เฮ้ยเขียวถามเงี้ยเขียวคนละมาอันนี้ไม่ไกลหลายพอ
ลุด นะไปไป
ครับเก็บเก็บเก็บแล้วเก็บ เก็บมา เออเก็บโอ้ย เก็บมาเก็บ เก็บมาครับ
ให้เฮ็ดก่อนเดี๋ยวสิตัดต่อเองดอกต้องไปอันนี้มันแห้ง อันนี้ก็จะเป็นบ้านของ อ่าคุณยายคำมูลนะคะ
กองแล้วแลนตามหลัง ลองเลยเราเสมอสี่ห้าได้เอาให้มีทางเราก็ได้แล้วเคี้ยวมา ของจากพี่ออดีมาฝาก
มอบให้ควานช้างแม่อำไพนะคะมอบให้ควานช้างแม่อำไพนะคะ
ต่อเอา แต่หูนิสัยมันจะสั่งเลยดิ จับโทรศัพท์ดิหูก็ยังอยู่ เฮ้ย
น้องมุกดาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะวันนี้นะคะอ่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แต่ยังได้เมียกับยังกับเฮ้ยมาเก็บมา
อ่าต่อไปก็จะเป็นของอ่า
ครับ เออนั่นบน
ของคุณยายขมูลนะคะ
ลุง บนลูกบนยกยังมึงใส่ยังหัวบน ลุง เออ เมียดแล้วนี่วันนี้จะแม่กับพวกนี้ยังใส่ทุกคน
นะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ครับ เราจะเอากระเป๋ามึงใส่อยู่ว่ากระเป๋าหน่อยๆใส่ยังเฮ้ยกระเป๋าสีขึ้น
นะคะ อันนั้นอยู่กับ เขาบอกว่าไฮพีทก็บอกว่าของ
สบู่นี่เขาเขียวแมน
เออฮูกระเป๋าแม่
กระเป๋าเลย อันนี้ของไผ่
อ่าต่อไปเราก็จะไปให้อ่า พังบุญมานะคะครอบครัวของพังบุญมานะคะก็จะเป็นแมสนะคะยาสีฟันเด้อบอเมนอีหยังเด้อนั้น
เขาว่ายาสีฟันไม่เขียวเขาใส่
เออ
เดี๋ยวเราคนดูจะฟันไปเขาก็ขับไปเบิ่งที่หลัง
เออนะคะ
นี่ยังไม่กดนะ นั่นแหละเขาว่ายาสีฟัน
ยาสีฟัน บีบเอา
ก็ได้ไรที่นี่
ใส่ยายขมูลอยู่ใส่ ยายขมูลมัดมัดอยู่ใส่ ยายขมูลมัดอยู่ใส่
ท่านเอามาเลยยาขมู
โอ้ อยู่พุ่น อ่ะไป
เขาซื้อกระมังไปไทย ยังยางวนข้างเลยนะโอ้ มากับพ่อมาว่ากูจะขี่กูว่าเลียนเนี่ยแท้
เรือบ้านของ
วนลูกวน
อ่าพังบุญมานะคะ
อืม
ก็มุกดาของเราก็จะนำ แมสนะคะแมสจากพี่ออนะคะขอบคุณพี่ออนะคะ เหลือหลังสุดท้ายนะคะเป็นแม่พังบุญมานะคะ
วนลูกวน
ก็มีอยู่สามครอบครัวนะคะโอ้ยสี่ครอบครัวกับอ่าแม่พังอำไพนะคะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มุกดาของเราก็ใส่ชุดสวย ใส่ชุดสวย สีฟ้าเหมาะกับน้องมุกดา โอ้โห บนสูงแท้ลูกสูงแท้
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมาก
มอบแมสให้บ้านของแม่พังบุญมานะคะ
เฮ้ย
ของพี่ออนะคะของพี่ออจ้า
ขอบคุณจ้าขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่ออมากๆนะคะ
ที่ส่งแมสนะคะมาให้นะคะขอบคุณน้องมุกดามากๆเลยจ้า
ยืนโยก
อายุข้อ
<laughs> ยืนโยก เมื่อยแทน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไป
เฮ้ย
อ่าเสร็จแล้วนะคะก็เสร็จภารกิจของน้องมุกดาแล้วนะคะ ใส่ชุดสวยๆนะคะ
อะไรอะไรอะไรโยนให้มันกินเลยน่ะ ได้อะไรโย
เออเออโอปออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอปอพึ่ง ผู้ซึ่งไม่ถูกกับอะไรเลย <laughs> ไล่ไกลอย่างเดียว เออเออเออ
นี่นี่
ไล่ไกลไล่ไกล เอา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  อะไรนี่ละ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 นี่
อันอันนี้ไหม มันอันนี้ไหมมันเอามือมันปัดขาออกมันโหยหาแต่
อุ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีเพื่อนเล่น โอ้ยโอ้ยลูกชายฉัน ว้า แม่ขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อการแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องโอปอนะคะสวัสดีค่ะ
ก็หลายเติบได้มื้อเช้า เรียก